สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปาก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะ ก่อนเข้าสู่กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ให้เด็กๆมาอบอุ่นร่างกายไปพร้อมกับครูปาเลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาเริ่มอบอุ่นร่างกายกันเลยค่ะท่าแรกนะคะให้เด็กยืนตัวตรงแยกขาออกจากกันเล็กน้อยค่ะ จับที่ เอวค่ะ หมุนเอวไปมานะคะเด็กๆน้องอ.1 พร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มปฏิบัติเลยค่ะจับเอวหมุนเอว10 ครั้งเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปอีกด้านหนึ่งนะคะเริ่มค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้ ตบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ วิ่งอยู่กับที่10 ครั้งนะคะนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้ เก่งมากเลยค่ะหลังจากที่อบอุ่นร่างกายแล้วนะคะเรามาเริ่มทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆกระโดด2ขาคู่ข้ามห่วงใช่ไหมคะต่อไปวันนี้คุณครูปาจะให้เด็กๆกระโดดกระต่ายขาเดียวข้ามห่วงเหมือนกันค่ะกติกามีอยู่ว่าห้ามเด็กๆโดนอะไรนะคะอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ อุปกรณ์ของครูปาคือห่วงฮูลาฮูปนะคะเด็กๆไม่มีเอาอะไรก็ได้นะคะที่เป็นอุปกรณ์สามารถเล่นได้และหาได้อยู่ในบ้านค่ะ เรามาเริ่มปฏิบัติกันเลยนะคะ ยืนอยู่ข้างนอกนะคะยืนตัวตรงแยกขาจากกันเล็กน้อยเริ่มกระโดดนะคะให้เด็กยกขาใดขาหนึ่งก็ได้นะคะหรือจะเป็นขาซ้ายหรือขาขวาก็ได้ขึ้นนะคะเริ่มทำเหมือนครูปาเลยค่ะกระโดดกระต่ายขาเดียวข้ามห่วงครั้งที่หนึ่งกระโดดอึ๊บ ถ้าจะล้มยืนไว้ก่อนนะคะ ยั้งไว้ก่อนต่อไปเป็นห่วงที่สองก กระโดด อึ๊บ เก่งมากเลยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆกระโดดอึ๊บ เสร็จแล้วกระโดดออกค่ะอึ๊บแน่ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะเราจะไปฝั่งนี้กันเลยค่ะ กระต่ายขาเดียวครั้งที่หนึ่งกระโดดอึ๊บ สองอึ๊บ สามอึ๊บกระโดดออกอึ๊บเย้ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับการกระโดดกระต่ายขาเดียวข้ามห่วงของเราในวันนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะค่อยๆเคลื่อนไหวร่างกายไปเรื่อยๆนะคะฝึกให้เรามีความแข็งแรงและจดจ่อและอดทนในสิ่งที่ทำนะคะสำหรับกิจกรรมของครูปาในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะกลับมาพบกับครูปาใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย